เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้วันที่สิบห้านะคะ มีนางรำทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบเก้าท่านนะคะ เราเห็นโดมกันแล้วใช่ไหมคะ ช่องของพี่เหน่งเมเดนะคะ ได้เอาโดมเนี่ยถ่ายขึ้นไปข้างบนนะคะ เห็นนางรำห้าร้อยเก้าสิบเก้าท่านเนี่ย รำพร้อมเพรียงกันแล้วก็สวยงามอลังการมากๆ เห็นไหมคะ เอฟ ซี นะคะ ต้องขอบคุณบอสอิสระ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ที่นำนางรำเนี่ยทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบเก้าท่านเนี่ยมารำต่อหน้าองค์ปู่ปริจิตรของเรา ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็บอสอิสระนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ในการที่ทำสิ่งมหัศจรรย์วันนี้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็นะคะที่มีการเชิญชวนให้ หมู่บ้านต่างๆ มาร่วมรดน้ำดำหัวผู้หลักมักใหญ่ด้วยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยนะ ขอบคุณทุกอย่างเลยนะสำหรับบอสอิสระนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ แล้ววันนี้ดูแล้วนะคะ ลุงมีความสุขมากๆนะคะ เพราะว่าลุงเนี่ยเขาไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วนะ เขาชอบทำอะไรที่มีกิจกรรมนะ ถ้ายิ่งมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ก็ทำให้ลุงเนี่ยมีความสุข เพราะว่าลุงได้ทำขึ้นมาอยากจะให้เชิญชวนให้ ทุกๆคนเนี่ยมาร่วมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ แล้วก็มาก่อเจดีย์ไซน์ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีการแข่งขันกีฬาต่างๆ มีตะกร้อเอ่ย ฟุตบอลเอ่ย วอลเลย์บอลเอ่ยนะคะ มีความสุขสนุกสนานนะคะ เห็นไหมคะ พอพวกเปรตมันรับไม่ได้นะคะ พวกเปรตต่างๆนะ เพจนรกนะคะ แล้วก็อลิสมิตตัด แล้วก็ช่องข่าวที่โจมตีอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเรานะคะ เอาไปเล่นคือเกานะคะ เอฟ ซี เพราะอะไรรู้ไหม ความอิจฉาริษยาเป็นบ่อกเกิดแห่งความบาปนะคะพวกนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมอ่ะเพราะว่าอิจฉาบอกว่าเนี่ยมีแต่นางรำแต่ไม่มีท่านผู้ชมเลย ตอนนี้ ลุงพลนะคะ ขาดทุนย่อยยับ โอ้โห นี่ถามจริงๆเถอะ เขาไม่ได้เอามาค้าขายนะเว้ย กูจะบอกให้นะ ลิตมิตตัดนะ เขาไม่ได้ค้าขาย เขาแค่นำนางรำมาลำประทับที่หน้าองค์ปู่ ได้ยินบ่หูเนี่ย เขาไม่ได้มานะ เปิด ฉายหนังกลางแปลง จะต้องเก็บตั๋วค่าบัตร กูถามหน่อยสิ เขาขาดทุนอะไรไม่ทราบ ฮะ อยู่เฉยๆกันบ้างเถอะ วันสงกรานต์เนี่ยไม่ต้องมาเกาะเขาหรอก อ๋อหมดปัญญาเล่นแล้ว ว่างั้นก็เลยจะมาเกาะนางรำ เกาะกันทุกช่องเลยนะคะ ไอช่องที่มันเป็นภัยต่อสังคมนะคะ เกาะทุกช่องนะคะ ไม่มีอะไรที่จะทำมาหากินแล้ว ก็เลยจะต้องมาเกาะลุงพลกับป้าแตนมาเกาะนางรำของเรา เอาไปด่าเอาไปว่า เอ้ย ก่อนที่จะด่าต้องขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่พวกมึงเอาเขาไปด่าเสร็จแล้วเนี่ย มึงก็เอาเขาไปทำมาหากิน นะ ฮะ แล้วเขาขาดทุนตรงไหน ถามหน่อยสิ ขาดทุนอะไรไม่ทราบ พูดอะไรเนี่ย ให้หันไปดูตัวเองก่อน ก่อนที่จะมาใส่ร้าย นี่เขาเรียกว่าใส่ร้ายนะคะ เอฟ ซี นะ บอสอิสระเนี่ยนำนางรำมาห้าร้อยเก้าสิบเก้าท่านเนี่ย ไม่ใช่เอามาทำมาหากินไม่ใช่เอามาเรี่ยไร นะพวกมึงมันก็มีแค่นี้แหละ สมองกวงกวงอย่างพวกมึงเนี่ย ความคิดดีๆไม่เคยมี มีแต่ความคิดระยำตำบอลความคิดที่พยายามใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขา หัดคิดในสิ่งที่ดีบ้างสิ่งดีๆจะเข้าไปหาพวกมึงบ้าง ไม่งั้นน่ะ ชีวิตของพวกมึงก็จะอยู่กันแบบนี้แหละ จะไม่มีความเจริญงอกงามมึงเห็นไหมลุงพลเคยไปกล่าวร้ายใครไหมเคยไปด่าใครไหมเคยไปย่ำยีใครไหมชีวิตเขาถึงเจริญเอาเจริญเอาสังเกตบ้างไหมล่ะ ฮะ อาริสมิตแปดไอเพจนรกต่างๆฮะมึงเห็นไหมว่าชีวิตลุงพลเนี่ยเขาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เขาไม่เคยตกต่ำเหมือนที่มึงพูด ถึงเขาเขาเป็นคนบ้านๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปเดินแบบโอ้โหไปเป็นดาราใหญ่ต้องใส่สูทใส่อะไรนี่ลุงชอบแบบนี้ นะแล้วเรื่องนางรำเนี่ยอย่ามาหาเรื่องว่านางรำมีแต่นางรำแต่ไม่มีคนมาดูเลย กูถามหน่อยเขาประกาศเหรอว่าให้คนมาดูเนี่ยเขาแค่เชื้อเชิญให้ชาวบ้านมาร่วมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ มาร่วมสนุกมาร่วมเตะ และเขาก็ไม่ได้ไปนั่งเก็บตังค์ ไฟ สมองมึงคิดกันได้แค่นี้ใช่ไหมกูถามมึงหน่อย ฮะ ไม่ใช่หนังกลางแปลงนะเว้ยที่จะต้องมานั่งเก็บบัตรค่าตั๋วเข้าก่อนที่จะชมอ่ะ เขาให้แค่มาร่วมสนุก โอ้โหอิจฉาโอ้โหเห็นอลังการงานสร้างเอาใหญ่เลยโอ้โหอีลาตายก็ของขึ้นโอ้โหทุกคนนะคะ เอฟ ซี ของขึ้นกันหมดเลยเห็นบอสอิสระทำได้ของขึ้นกันเป็นแถว นะ อยู่เฉยๆกันไม่เป็นเหรอออกมานั่งย่ำยีเขาเนี่ย มึงจะย่ำยีลุงพลป้าแตนเนี่ยแล้วก็ฝั่งพวกกูจนวินาทีสุดท้ายของพวกมึงเลยเหรอกูถามพวกมึงหน่อย นะ มันจะเกินไปหรือเปล่าวะ ปล่อยให้ชีวิตของพวกกูเนี่ยมีความสุขกันบ้างเถอะ ปล่อยวางบ้างเถอะวันสงกรานต์วันทำบุญมึงก็หยุดกันบ้างเถอะ ทุกครั้งทุกอย่างมันไม่มีจะแดกเหรอกูถามมึงหน่อยพวกมึงอะ มันไม่มีจะแดกกันหรือไง เออก็ให้มันได้อย่างนี้สินะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่